ภาคผนวก สาม รูปยี่สิบแปดประเภท รูปเป็นปรมัตถธรรมที่ไม่ใช่สภาพรู้ รูปเป็นสังคตธรรม เป็นสภาพธรรมที่เกิดดับ จึงต้องมีปัจจัยปรุงแต่งให้รูปเกิดขึ้น อุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปจึงเกิดขึ้นเป็นไป แต่ที่อุปาทายรูปและมหาภูตรูปจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็ต้องมีสมุฏฐาน คือธรรมะที่ก่อตั้งให้รูปทั้งหมดนั้นเกิดขึ้น มิฉะนั้น รูปทั้งหมดก็เกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้เลย สมุฏฐาน คือธรรมะที่ก่อตั้งให้เกิดรูป มีสี่สมุฏฐาน คือ กรรมหนึ่ง จิตหนึ่ง อุตุหนึ่ง อาหารหนึ่ง รูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน เรียกว่ากรรมชรูป รูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน เรียกว่าจิตตชรูป รูปที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน เรียกว่าอุตุชรูป รูปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐาน เรียกว่าอาหารชรูป กรรมชรูป รูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานโดยเฉพาะ ไม่เกิดจากสมุฏฐานอื่นเลย มีเก้ารูปคือ หนึ่ง จักขุปสาทรูป สอง โสตปสาทรูป สาม ฆานปสาทรูป สี่ ชิวหาปสาทรูป ห้า กายปสาทรูป หก อิทธิภาวรูป เจ็ด ปุริสภาวรูป แปด หทัยรูป เก้า ชีวิตินทริยรูป สิ่งใดก็ตามที่ดูเหมือนมีชีวิต แต่ไม่ได้เกิดจากอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมใดๆเป็นสมุฏฐาน เช่น พืชพันธุ์ต่างๆ ไม่มีกรรมชรูปทั้งเก้ารูปนี้เลย บางบุคคล กรรมไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดจากขุปสาทรูปบ้าง โสตปสาทรูปบ้าง ฆานปสาทรูปบ้าง ชิวหาปสาทรูปบ้าง กายปสาทรูปบ้าง อิทธิภาวรูปบ้าง ปุริสภาวรูปบ้าง แต่เมื่อเป็นสัตว์บุคคลในภูมิที่มีขันธ์ห้าแล้ว ต้องมีหทัยรูป ซึ่งเป็นที่เกิดของจิต และมีชีวิตตินทริยรูป ที่เกิดร่วมกับกรรมชรูปอื่นๆ ในทุกๆกรรมชกลาป สำหรับอสัญญาสัตตาพรหมบุคคล ซึ่งเป็นพรหมบุคคลที่มีแต่รูป ไม่มีนามธรรม คือระหว่างที่เป็นอสัญญาสัตตาพรหมนั้น จิตเจตสิกไม่เกิดเลย จึงมีกรรมชรูปเพียงกลาปเดียว คือกลาปที่มีชีวิตตินทริยรูปเท่านั้น ในวงเล็บ ไม่มีจักขุปสาทรูป โสตปสาทรูป ฆานปสาทรูป ชิวหาปสาทรูป กายปสาทรูป อิทธิภาวรูป ปุริสภาวรูป หทัยรูป กัมมชรูปเก้ารูปนี้เป็นอุปาทายรูปฉะนั้น จึงต้องเกิดร่วมกับอวินิพโภครูปแปดรูปดังนี้คือ หนึ่ง จักขุทัสกกลาปในวงเล็บกลุ่มของจักขุปสาทรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกจักขุปสาทรูปบวกชีวิตินทริยรูป สอง โสตทัสกกลาปในวงเล็บกลุ่มของโสตปสาทรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูป คืออวินิพโภครูปแปดบวกโสตปสาทรูปบวกชีวิตตินทริยรูป สาม ฆานทัสกกลาปในวงเล็บกลุ่มของฆานปสาทรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกฆานปสาทรูป บวกชีวิตินทริยรูป สี่ ชิวหาทัสกกลาป ในวงเล็บกลุ่มของชิวหาปสาทรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกชิวหาปสาทรูป บวกชีวิตินทริยรูป ห้า กายทัสกกลาป ในวงเล็บกลุ่มของกายปสาทรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกกายปสาทรูปบวกชีวิตินทริยรูป หก อิทธิภาวะทัสกกลาปในวงเล็บกลุ่มของอิทธิภาวรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกอิทธิภาวรูปบวกชีวิตินทริยรูป เจ็ด ปุริสภาวะทัสกกลาป ในวงเล็บกลุ่มของปุริสภาวรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกปุริสภาวรูป บวกชีวิตินทริยรูป แปด หัตถยทัสกกลาปในวงเล็บกลุ่มของหัตถยรูปซึ่งมีรูปรวมสิบรูปคืออวินิพโภครูปแปดบวกหัตถยรูป บวกชีวิตินทริยรูป เก้า ชีวิตนวกกลาป ในวงเล็บกลุ่มของชีวิตรูปซึ่งมีรูปรวมเก้ารูปคืออวินิพโภครูปแปด บวกชีวิตินทริยรูป กรรมชกลาปเหล่านี้เกิดพร้อมกับอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตตามควรแก่ภพภูมินั้นๆและเกิดทุกอนุขณะของจิตทุกดวงคืออุปาทขณะทิฏฐิขณะและภังคขณะของจิตดวงหนึ่งหนึ่ง และจะหยุดเกิดก่อนจุติจิตสิบหกขณะจิต ฉะนั้นกรรมชรูปทั้งหมดจึงดับพร้อมกับจุติจิต กัมมชรูปที่เกิดพร้อมกับปฏิสนธิจิตในภูมิมนุษย์ ซึ่งเป็นชลาพุชกำเนิด ในวงเล็บเกิดในครรภ์มีสามกลาปคือ หัตถยทัสกกลาป กายทัสกกลาป ภาวะทัสกกลาป เมื่อเจริญเติบโตขึ้น จักขุทัสกกลาป โสตทัสกกลาป ฆานทัสกกลาป ชิวหาทัสกกลาปก็เกิดตามควรแก่การของกลาปนั้นๆ ผู้ที่ปฏิสนธิเป็นโอปปาติกะกำเนิด ในวงเล็บเกิดเป็นกายที่มีอวัยวะครบทันที เช่น เทวดา เปรต อสุรกาย และผู้ที่เกิดในนรก มีกรรมชรูปครบทั้งเจ็ดกลาป พร้อมกันทันทีในขณะที่ปฏิสนธิ คือ หัตถยทัสกกลาป กายทัสกกลาป ภาวะทัสกกลาป จักขุทัสกกลาป โสตทัสกกลาป ฆานทัสกกลาป ชิวหาทัสกกลาป แต่ถ้ากรรมประเภทใดไม่เป็นปัจจัย ให้รูปประเภทใดเกิด ก็เว้นรูปกลาปนั้นๆ ทั้งในปฏิสนธิกาล ในวงเล็บขณะปฏิสนธิจิตเกิด และในปวัติกาล คือขณะหลังปฏิสนธิ ผู้ที่ปฏิสนธิเป็นพรหมบุคคล ในรูปพรหมภูมิ เป็นโอปปาติกะกำเนิด มีกรรมชรูปสี่กลาปเท่านั้น คือ หัตถยทัสกกลาป จักขุทัสกกลาป โสตทัสกกลาป และชีวิตนวกกลาป เว้นฆานปสาทรูป ชิวหาปสาทรูป กายปสาทรูป ภาวรูป ซึ่งเป็นผลของการระงับความเพลิดเพลินยินดี ในกามอารมณ์ ด้วยกำลังของฌานจิต ที่เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นรูปพรหมบุคคล ผู้ที่เป็นอสัญญสัตตาพรหม คือพรหมที่มีแต่รูปธรรม ไม่มีนามธรรมเลยนั้น มีกรรมชกลาปหนึ่งกลาป คือ ชีวิตนวกกลาป การเกิดเป็นอสัญญาสัตตาพรหมนั้น เป็นผลของปัญจมฌานที่คลายความยินดีในนามธรรม เพราะเห็นโทษของนามธรรมที่เป็นไปตามกิเลส จึงปรารถนาที่จะไม่มีนามธรรม เมื่อปัญจมฌานกุศลจิตไม่เสื่อม และปัญจมฌานกุศลจิตเกิดก่อนจุติจิตด้วยความหน่ายในนามธรรม จึงเป็นปัจจัยให้รูปปฏิสนธิ ในอสัญญาสัตตาพรหมภูมิ มีอายุห้าร้อยกัป เมื่อไม่มีนามธรรมเกิดเลยจึงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เมื่อจุติ ในวงเล็บก่อนเป็นอสัญญสัตตาพรหมด้วยอิริยาบถใด รูปปฏิสนธิ ของอสัญญาสัตตาพรหมก็เป็นอิริยาบถนั้นจนกว่ารูปจะจุติ และกุศลกรรมหนึ่งจึงเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตและกรรมชรูปเกิดในกามสุคติภูมิวนเวียนเป็นกิเลสกรรมวิบากต่อไป ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท จิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานมีหกกลาปคือ หนึ่ง สุทัตถกะกลาปเป็นกลาปที่มีแต่อวินิโคครูปแปดรูปเท่านั้น ไม่มีรูปอื่นๆเกิดร่วมด้วยเลย เมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้วภวังคจิตเกิดสืบต่อ จิตตชรูปที่เป็นสุทัตถกะกลาปเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของปฐมภวังคจิต และทุกอุปาทขณะของจิตเว้นทวิปัญจวิญญาณสิบดวง ซึ่งไม่มีกำลังพอที่จะเป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปได้ จิตที่ไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดจิตตชรูปมีสิบหกดวงคือ อรูปฌานวิบากจิตสี่ดวง ปฏิสนธิจิตหนึ่งดวง ทวิปัญจวิญญาณสิบดวง จุติจิตของพระอรหันต์หนึ่งดวงรวมสิบหกดวง อรูปฌานวิบากจิตสี่ดวง ไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปเลยเพราะเป็นผลของอรูปฌานกุศล ซึ่งเห็นโทษของรูปว่าเป็นธรรมะที่เกื้อกูลแก่กิเลสจึงเจริญอรูปฌานกุศล ซึ่งไม่มีรูปใดๆเป็นอารมณ์เลย เมื่ออรูปฌานวิบากทำกิจปฏิสนธิในอรูปพรหมภูมิจึงไม่เป็นปัจจัยให้รูปใดๆเกิดเลยทั้งสิ้น ปฏิสนธิจิตไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดจิตตชรูปเพราะเป็นจิตขณะแรกในภพภูมิหนึ่งจึงยังไม่มีกำลังพอที่จะเป็นสมุฏฐานให้เกิดจิตตชรูปได้ จุติจิตของพระอรหันต์ ไม่เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปเพราะเป็นจิตดวงสุดท้ายของสังสารวัฏซึ่งสิ้นสภาพความเป็นปัจจัย ที่ทำให้รูปเกิดได้ สอง กายวิญญาตินวกะกลาป กลุ่มของกายวิญญาติรูปซึ่งมีรูปรวมกันเก้ารูปคืออวินิพโครูปแปดบวกกายวิญญาติรูปหนึ่งย่อมเกิดพร้อมอุปาทขณะของจิตที่ต้องการให้รูปแสดงความหมาย สาม วจีวิญญติสัทธทัสกกลาป กลุ่มของรูปรวมกันสิบรูปคือ อวินิโพครูปแปดบวกวจีวิญญติรูปหนึ่งบวกสัทธรูปหนึ่ง ย่อมเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของจิตที่เป็นสมุฏฐานของเสียงคือวาจา สี่ ลหุตาทิเอกาทัสกกลาป กลุ่มของรูปรวมกันสิบเอ็ดรูปคืออวินิโพครูปแปดบวกวิการรูปสาม ย่อมเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของจิต ที่ต้องการให้รูปเป็นไปในอิริยาบถต่างๆ ห้า กายวิญญติลหุตาทิทวาทัสกกลาป กลุ่มของรูปรวมกันสิบสองรูปคืออวินิโพครูปแปดบวกวิการรูปสามบวกกายวิญญติรูปหนึ่ง ย่อมเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของจิตที่ต้องการให้รูปเป็นไปในอิริยาบถต่างๆที่แสดงความหมาย หก วจีวิญญติสัทธลหุตาทิเตระสกกกลาป กลุ่มของรูปรวมกันสิบสามรูปคืออวินิโพครูปแปดบวกวิการรูปสามบวก วจีวิญญติรูปหนึ่งบวกสัทธรูปหนึ่งย่อมเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของจิตที่ต้องการให้เกิดเสียงพิเศษที่ต้องอาศัยวิการรูปจึงจะเกิดเสียงนั้นๆที่ฐานของเสียงได้ จิตตชกลาปทุกกลาปต้องเกิดพร้อมกับอุปาทขณะของจิต ที่เป็นสมุฏฐานให้จิตตชกลาปนั้นเกิด จิตตชกลาปจะไม่เกิดในฐิติขณะ และภังคขณะของจิตเลย อุตุชรูป รูปที่เกิดจากอุตุมีสี่กลาปคือ หนึ่ง สุทธัตถกกลาปมีอวินิโพครูปแปดรูปเท่านั้น ไม่มีรูปอื่นๆเกิดร่วมด้วยเลย ในรูปที่มีใจครองนั้น เมื่อปฏิสนธิเกิดขึ้นนั้น ในอุปาทขณะ ฐิติขณะ และภังคขณะของปฏิสนธิจิต มีกัมมชรูปเกิดตามที่ได้กล่าวแล้ว แต่ในฐิติขณะของปฏิสนธิจิตนั่นเอง อุตุ คือธาตุไฟ ในกัมมชกลาปที่เกิดนั้น ก็เป็นสมุฏฐาน ให้อุตุชรูป ที่เป็นสุทธัตถกกลาปเกิดขึ้น และอุตุชาสุทธัตถกกลาปนี้จะเกิดขึ้นในฐิติขณะของรูปต่อๆไป สอง สัทธนวกกลาป กลุ่มของเสียง ซึ่งมีรูปรวมกันเก้ารูป คือ อวินิโพครูปแปด บวก สัทธรูปหนึ่ง ขณะใดที่รูปเสียงไม่ได้เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน ให้วจีวิญญาติรูปกระทบที่ฐานของเสียง ขณะนั้นเสียงเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน เช่นเสียงรถยนต์ เสียงน้ำตกเป็นต้น สาม ลหุตาทิเอกาทัสกกลาป กลุ่มของวิการรูปซึ่งมีรูปรวมกันสิบเอ็ดรูปคือ อวินิโภครูปแปดบวกวิการรูปสาม อุตุย่อมเป็นสมุฏฐานหนึ่งที่ทำให้เกิดรูปที่เบารูปที่อ่อนรูปที่ควรแก่การงานในกายที่มีใจครอง ถ้าอุตุไม่สม่ำเสมอก็เกิดโรค และกายส่วนใดที่ไม่มีวิการรูปแม้จิตก็เป็นสมุฏฐานให้กายส่วนนั้นเคลื่อนไหวไปตามความต้องการไม่ได้ สี่ สัทธะละหุตาทิทวาทัสกกลาป กลุ่มของวิการรูปและเสียงรวมกันทั้งสิ้นสิบสองรูปคืออวินิโภครูปแปดบวกวิการรูปสามบวกสัทธรูปหนึ่ง ในขณะที่กลุ่มของวิการรูปนั้นมีเสียงเกิดร่วมด้วยเช่นดีดนิ้วปรบมือเป็นต้น อาหารรัชรูป รูปที่เกิดจากโอชารูป ในกัปพลิงกลาหารคืออาหารที่เป็นคำที่กลืนกินเข้าไปนั้นมีสองกลาบ อาหารราชกลาบนี้เกิดได้เฉพาะภายในร่างกายของสัตว์บุคคลเท่านั้น อาหารราชกลาบสองกลาบคือ หนึ่ง สุทัตถกะกลาบมีอวินิโภครูปแปดเท่านั้นไม่มีรูปอื่นเกิดร่วมด้วยเลย สอง ลหุตาทิเอกาทัสกะกลาบ กลุ่มของวิการรูปซึ่งมีรูปรวมกันสิบเอ็ดรูปคืออวินิโภครูปแปดบวกวิการรูปสาม นอกจากจิตและอุตุจะเป็นสมุฏฐานให้เกิดวิการรูปสามแล้ว อาหารก็เป็นอีกสมุฏฐานหนึ่ง ที่ทำให้เกิดวิการรูปสาม ถ้ามีเพียงวิการรูปที่เกิดจากอุตุเท่านั้นแต่ขาดอาหารคือแม้อากาศดีแต่ขาดอาหารวิการรูปก็ไม่มีกำลังพอที่จะเคลื่อนไหวได้สะดวกรวดเร็ว อาหารรัชรูปอาศัยการแผ่ซ่านของโอชาในอาหารที่กลืนเข้าไปนั้นเป็นสมุฏฐานเมื่อใด ก็เกิดขึ้นในฐิติขณะของโอชารูปซึ่งเป็นสมุฏฐานเมื่อนั้น รวมรูปแต่ละรูปเกิดจากสมุฏฐานใดสมุฏฐานหนึ่ง ในสี่สมุฏฐานดังนี้คืออวินิโภครูปแปดเกิดได้จากสมุฏฐานสี่คือ บางกลาปก็มีกรรมเป็นสมุฏฐาน บางกลาปก็มีจิตเป็นสมุฏฐาน บางกลาปก็มีอุตุเป็นสมุฏฐาน บางกลาปก็มีอาหารเป็นสมุฏฐาน ปสาทรูปห้าเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเท่านั้น ภาวะรูปสองเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเท่านั้น หทัยรูปหนึ่งเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเท่านั้น ชีวิตตินทริยรูปหนึ่งเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเท่านั้น วิการรูปสามเกิดจากสมุฏฐานสามคือ บางกลาปเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน บางกลาปเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน บางกลาปเกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐาน วิญญติรูปสองเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานเท่านั้น สัทธรูปหนึ่งเกิดจากสมุฏฐานสองคือ บางกลาปเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน บางกลาปเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน ปริเฉทรูปหนึ่ง เกิดจากสมุฏฐานสี่คือเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเมื่อขั้นระหว่างกลาปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานเมื่อขั้นระหว่างกลาปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานเมื่อขั้นระหว่างกลาปที่มีอุตุเป็นสมุฏฐาน เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐาน เมื่อขั้นระหว่างกลาปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐาน ลักษณะรูปสี่ ไม่เกิดจากสมุฏฐานใดเลยเพราะเป็นเพียงลักษณะอาการของสภาวรูปสิบแปดรูป รูปยี่สิบแปดรูปจำแนกได้หลายนัยยะดังนี้คือ สภาวรูปสิบแปด คือรูปที่มีลักษณะเฉพาะของตน ได้แก่ อวินิโพครูปแปด ปสาทรูปห้า ภาวรูปสอง หทัยรูปหนึ่ง ชีวิตตินทริยรูปหนึ่ง สัทธรูปหนึ่ง รวมสิบแปดรูป อาสภาวรูปสิบ คือรูปที่ไม่มีลักษณะเฉพาะอีกต่างหาก ได้แก่ วิการรูปสาม วิญญติรูปสอง ปริเฉทรูปหนึ่ง ลักษณะรูปสี่ อัจฉติกรูปห้า คือรูปภายใน ได้แก่ปสาทรูปห้า พาหิรรูปยี่สิบสาม คือรูปภายนอก ได้แก่รูปที่เหลือยี่สิบสามรูป วัตถุรูปหก คือรูปซึ่งเป็นที่เกิดของจิต ได้แก่ปสาทรูปห้า หทัยรูปหนึ่ง อวัตถุรูปยี่สิบสอง ได้แก่รูปที่เหลือยี่สิบสอง ทวารรูปเจ็ด คือรูปที่เป็นทางรับอารมณ์ ได้แก่ปสาทรูปห้า และรูปที่เป็นทางของกายกรรมและวจีกรรม คือกายวิญญติรูปหนึ่ง วจีวิญญติรูปหนึ่ง อทวารรูปยี่สิบเอ็ด ได้แก่รูปที่เหลือยี่สิบเอ็ดรูป อินทรียรูปแปด คือรูปที่เป็นใหญ่ในกิจการงานเฉพาะของตนแปดรูป ได้แก่ปสาทรูปห้า ภาวรูปสอง ชีวิตินทริยรูปหนึ่ง อนินทริยรูปยี่สิบ ได้แก่รูปที่เหลือยี่สิบรูป โอลาลิกรูปสิบสอง คือรูปหยาบสิบสองรูป ได้แก่ วิสยรูปเจ็ด ในวงเล็บ รูปที่เป็นอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ปสาทรูปห้า สุขุมรูปสิบหก คือรูปละเอียดได้แก่รูปที่เหลือสิบหกรูป สันติเกรูปสิบสอง คือรูปใกล้ ในวงเล็บต่อการพิจารณารู้ได้ ได้แก่ปสาทรูปห้า วิสยรูปเจ็ด ทุเรรูปสิบหก คือรูปไกล วงเล็บ ยากต่อการพิจารณาแทงตลอด ได้แก่รูปที่เหลือสิบหกรูป สัปปติฆรูปสิบสอง คือรูปที่กระทบได้ ได้แก่ปสาทรูปห้า วิสยรูปเจ็ด อัปปติฆรูปสิบหก คือ รูปที่กระทบไม่ได้ ได้แก่รูปที่เหลือสิบหกรูป โคจลคาหิกรูปห้า คือรูปที่กระทบอารมณ์ได้ ได้แก่ปสาทรูปห้า อโคจลคาหิกรูปยี่สิบสาม คือรูปที่กระทบอารมณ์ไม่ได้ ได้แก่รูปที่เหลือยี่สิบสามรูป อวินิโพครูปแปด คือรูปที่แยกกันไม่ได้แปดรูป วินิโพครูปยี่สิบ คือรูปที่แยกกันได้ ได้แก่รูปยี่สิบรูป คำถามทบทวนภาคผนวก หนึ่ง จิตที่ไม่เกิดร่วมกับอโลภเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ เป็นอกุศลจิตไหม สอง โสภณจิตและอกุศลจิตต่างกันอย่างไร สาม อโสภณจิตมีกี่ดวงอะไรบ้าง สี่ จิตอะไรทำโวทัพพนกิจ ห้า ปัญจทวาราวัชนจิตเป็นชาติอะไร หก เมื่อเสียงกระทบหู จิตอะไรรู้เสียงเป็นขณะแรก เจ็ด จิตอะไรเกิดก่อนหสิตุปาทจิต แปด มโนทวาราวัชนจิต เป็นมโนทวารใช่ไหม เก้า มโนทวาราวัชนจิตมีกี่กิจ เกิดได้กี่ทวาร รู้อารมณ์อะไรได้บ้าง สิบ เหตุเป็นปรมัตถ์อะไร สิบเอ็ด เหตุเป็นขันธ์อะไร สิบสอง นิพพานเป็นเหตุหรือนเหตุ อเหตุกะหรือสเหตุกะ สิบสาม นเหตุที่ไม่ใช่สังขารขันธ์ได้แก่อะไรบ้าง สิบสี่ สังขารขันธ์ที่เป็นนเหตุมีกี่ดวง สิบห้า ปรมัตถธรรมที่เป็นนเหตุนั้นเป็นขันธ์อะไรบ้าง สิบหก โลกุตตรจิตเป็นอสังขตธรรมใช่ไหม สิบเจ็ด ขันธ์อะไรเป็นกุศล สิบแปด ขันธ์อะไรเป็นอัพยากตธรรม สิบเก้า ขันธ์ที่ไม่ใช่อัพยากตธรรมมีไหม ยี่สิบ อัพยากตธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์มีไหม ยี่สิบเอ็ด กุศลธรรมที่ไม่ใช่ขันธ์มีไหม ยี่สิบสอง อกุศลจิตในอรูปพรหมภูมิเป็นชาติอะไร ยี่สิบสาม เวทนาเจตสิกเป็นภูมิอะไร ยี่สิบสี่ นิพพานมีเวทนาไหม เพราะอะไร ยี่สิบห้า เจตสิกอะไรไม่มีเวทนาเกิดร่วมด้วย ยี่สิบหก จิตภูมิไหนมีหนึ่งชาติ ยี่สิบเจ็ด จิตภูมิไหนมีสองชาติ ยี่สิบแปด จิตภูมิไหนมีสามชาติ ยี่สิบเก้า จิตตชรูปที่เกิดจากโมหะมูลจิตเป็นสมุฏฐาน เกิดเพราะเหตุปัจจัยหรือเปล่า สามสิบ โมหะเจตสิกที่เกิดร่วมกับโมหะมูลจิต เกิดร่วมกับเหตุหรือเปล่า ภาคผนวกจบ